เตือนภัยนะครับผู้เสียหายอ้างว่าถูกหลอกลงทุนรวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส เล่าให้ฟังครับ ก็ตามเบาะแสนะครับของผู้ร้องร้องมายังรายการสถานีประชาชนนะครับ ก็พบว่ามีผู้เสียหายมากกว่า สิบ คนฮะ พวกเขาอ้างว่าวันหนึ่งเนี่ยคือเขากำลังเล่นสื่อโซเชียลอยู่ฮะ ผลปรากฏว่าก็ไปเจอเนื้อหาเพจเพจหนึ่งที่ดูน่าเชื่อถือ เพราะว่าไปเอาใบหน้าของนักเทรดหุ้นของนักลงทุนชื่อดังเนี่ยมาทำภาพประกอบมาทำกราฟิกที่ดูน่าเชื่อถือ และก็นำความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะฮะมาลงไว้ในสื่อโซเชียล นะซึ่งผู้เสียหายเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นนักลงทุนด้วย อีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นนักลงทุน แต่ว่ามีความสนใจในการลงทุนครับ เมื่อเห็นว่าเอ๊ะเนื้อหาของเพจนี้ดีดูน่าเชื่อถือ จึงมีการติดต่อหลังบ้านไปก็คือว่าเป็นข้อความส่วนตัว จากนั้นนะครับคือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็จะลวงให้ผู้เสียหายครับ ไปพูดคุยผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชันครับ และหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการชวนเข้าไปในกลุ่ม ซึ่งเป็น Open Chat ในกลุ่มกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าม้าอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ อาจจะมีการส่งสลิปปลอมว่าเออลงทุนเราได้จริง และอาจจะมีการออกกลลวงว่าเดี๋ยวจะมีรอบลงทุนนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากตกขบวนนะฮะ คุณอาจจะพลาดได้ ยิ่งมีการ เร่งเร้าให้ผู้เสียหายครับอยากร่วมลงทุนมากเรื่อยๆ เมื่อไหร่ครับที่ผู้เสียหายนะครับหลงกลไปแล้วฮะผู้ก่อเหตุอาจจะมีการส่งแพลตฟอร์มปลอมมาให้ดู พอเปิดไปแล้วโอ้โหมันขึ้นแบบกราฟขึ้นกราฟลงเห็นการลงทุนอะไรที่ดูแล้วมันน่าเชื่อถือเหลือเกิน เป็นไปตามมาตรฐานหลักสากลว่าอย่างนั้น และก็มีคนพานำเทรดด้วย ครูนำเทรด ไปเชื่อมั่นในตัวเขาเพราะว่าถูกลวงจนเชื่อใจไปแล้ว สุดท้ายครับ พอเชื่อใจไปแล้วเนี่ยฮะผู้เสียหายก็ร่วมลงทุนไป ถอนเงินออกมาแรกๆได้จริงฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นสิครับพอลงทุนไปหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ ตัวผู้เสียหายต้องการที่จะถอนเงินกลับคืนมาไม่ได้แล้วครับ จะถูกอ้างว่าผิดเงื่อนไขบ้างจะต้องมีการเสียภาษีบ้างทำให้หลวมตัวลงทุนไปมากเรื่อยๆ มารู้ตัวอีกทีคือเกือบหมดตัวไปแล้ว นะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่แยบยลมากนะตอนนี้นะฮะ ผู้ก่อเหตุถึงขั้นว่าลงทุนครับ ไปจดทะเบียนบริษัทฮะ ดังนั้นเนี่ยตอนที่ผู้เสียหายมีการลงทุนไปครับ เอ๊ะมันบัญชีปลายทางมันไม่ใช่บุคคลนี่นะ กลับกลายว่าเป็นบัญชีบริษัทครับ ณ ตอนนี้ต้องเตือนว่าไม่ใช่บัญชีบุคคลหรือบัญชีม้าที่เราจะต้องกลัวเท่านั้น แต่ว่าเป็นบริษัทม้าด้วย นะ การตรวจสอบยังไงครับ คุณก็ต้องเอารายชื่อของบริษัทนั้นเนี่ยเข้าไปค้นหานะครับ นะในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าตกลงแล้วบริษัทนี้ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่ เพื่อจะตั้งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเทรดหรือว่าการลงทุนอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ ถัดมาครับ การรับมือคือว่าเมื่อคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณถูกหลอก อย่างแรกที่ต้องทำครับคือว่าคุณ ต้องรู้ให้ทัน ถัดมาแจ้งธนาคาร ถัดมานะครับแจ้งที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง และสุดท้ายยังไงก็แล้วแต่ต้องไปแจ้งความที่โรงพัก แต่ทีนี้การรับมือถัดมาเมื่อไหร่คุณถูก กดดันจากผู้ก่อเหตุอ้างว่าถ้าเกิดว่าคุณหยุดลงทุนนะ คุณจะถูกฟ้องร้องด้วย ต้องบอกงี้ไม่ต้องกลัวครับ ท้าเข้าไปเลยครับให้เขาฟ้องร้องมา เขาจะแอบอ้างมาตราอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราตกเป็นผู้เสียหายคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าคุณเป็นเพื่อนกับ Thai PBS News แล้ว อย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาและพบกันนะครับ